มันคือหนักแต่ว่า แต่เรื่องยิ้มต้องได้ประเดกแล้วแหละขนาดประเดก อลี
อุ้ย อุ้ย
ทำบ่จัก
อุ้ย
ใส่แมสใส่แมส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 
เจ๋รถใหญ่นั่นนะ
แกก่อนรถ
แกนหลังไอ้กองนี่แกนหลังแกนนี้ ไปไปกองนี้
อันนี้ได้กล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านนี่ก่อนไหม
จะติดแล้ว
กล่องสุ่มรักหนึ่ง
โอ้
ได้ก่อนเนาะ
แกก่อนเดินค่ะ
ถ้าสมมติได้รถเขาสีฝากมันเป็นไง
ขาย
ได้เฮือนละหลายก่อนได้เฮือนแล้วจ้ะ
ว้าวรถว้าวรถอุ้ยเครื่องสำอาง มือสั้นน่ะ
พูดดีกว่า ดีดี
โอ้
ป้า
เครื่องสำอาง ของซีวนา ซีวนานะจ๊ะทุกคน
ใส่เป็นทางการใช่ไหม
ของซีวนามันเลย เห็นบ่น้องกองเห็นบ่
เอาเอาเอามาให้ตัวอย่างมา
อ่ะเครื่องสำอางซีวนา
อันนี้ชาแนล
โยกออกมาดูขนาดแผล
อุ้ยมากแท้
ประเด็ก
ประแดก
เข้า
ประแดกเมย์พิมพ์ไปเนี่ยอุ้ยหนักแท้
เอามานม
อุ้ย อุ้ยหลายแท้ดิ
เจ้าได้สามกล่อง
สามสี่กล่อง
เอาออกกล่อง
คันไอโฟนสิบสามเลยมีแบ่งกันยังไง
อุ้ย
มีกระเป๋า
อันไหนก่อน
มีตอง
อันนี้ของอีหยังอ่ะ
เจวงซีโบแมน
บ้า บูแล้วหนึ่ง
ค่อยๆได้ที่สาม
ใจเย็น
มือเย็นอ่ะเอาจับ
น้ำหอม
อุ้ย
น้ำหอม
แม่สมองแม่น้ำหอมนะ
หอมโลชั่นกับอันซาหัว
น่าจะเป็นโลชั่นหรือน้ำหอมสักอย่าง
โลชั่น
โอสปา
เอเซนแชมพูยาซาหัว
ซาหัว
กับสปาสปา
โอ้นักนำอันนี้พี่น้อง
ของดีป่ะจ๊ะ
ลิป
นี่ต้องของคุณหญิงบนตัวนี้นะ
นี้
ไม่ได้ผู้ชายเลย
สกินแคร์
จ่ายให้ละได้ละ
มีกล่องหนึ่ง
ใส่ไอโฟนกู ใส่ไอโฟนกู
ยังกล่องเลย
ไอ้ยัง
นี่
ๆมีเจ้าของกล้อง
ไม่ได้หลายเลย
เออได้หลายเว้ยนี่แม็ก
ของแม็กของแม็ก อันนี้ไม่อย่างเจ้าหนัก
ครีมอาบน้ำอ่ะ
โอเมีย
จอกต้องเศร้าบุฮูจักเว้ย
อุ้ยได้หลายเลย
ไปเซิร์ชเบิ่ง
อันนี้ก็
จังจังเบิ่งต่างหาก
เครื่องสำอางเนาะเห็นบ่ครับ
ยังบอกที่นี่
เออลืม
เครื่องสำอาง
นี่อย่างแน่
เอาบุไรโทรศัพท์ได้นี่นะ
อุ้ย
อันนี้ไม่ได้
อันนี้อย่างอ่ะ โอ้ย
น่าจะเป็นบำรุงเครื่องเช็ดหน้า
มันแพงบอทุกคนอันนี้มันแพงบอ
ทางหน้าทางหน้าหนูให้มันเห็นทางหน้าเออ
มันแพงบอรุ่นนี้
อันนี้ไม่อย่างอ่ะเบิ่งไหม
อุ้ยนี่ของคิวหูจักอันเดียว อินนิสฟรีอินนิสฟรี
ยังเรายังกองสุดท้ายเบิดแล้ว
ยังอันนี้กับกล่องน้อย
เดี๋ยวเท้าท้องไม่ถูกกันเลย
เออกองนี้มากองนี้มาไว้
คุ้มอยู่ได้สูคุ้มอยู่ที่บอก
ที่คำนี่แหละ
อุ้ย
กระแจรถมาจัก
เสร็จแล้ว
รถเบนซ์
ต้องมี ก็เดี๋ยวปกติแล้วต้องมีข้อความเข้าเว้นโมเมนต์วะ
เอาขอไม่ได้ใส่เบอร์ไทย
เดี๋ยวกดสีตัวนี้ก่อน มันคือได้หลายกองเติบเลย
เย็นๆใจเย็น
คือได้หลายใช่ปะ
ๆอันนี้แหละหน่อยแล้ว
อันนี้
อันนี้หน่อยแล้ว
หน่อยแล้ว
อืมแล้วก็ตกใจ
บอของของได้หน่อยนั่นน่ะ
ป้าเต็มเลยเว้ย
มันสิมีของแพงเพราะว่าของได้หลายมันสิได้แต่เครื่องสำอางส่วนหลาย
ไม่อย่างอ่ะ
กีตาร์อย่างกีตาร์โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้
ได้ละ
อาจจะแกะสวยไป
เออไปเดี๋ยวค่อยเป็นคนตั้งให้มา
มันไม่อยากเป็นของแก้วเลยเว้ย
น้ำหอม
แกะอะไรอ่ะ
ต้องมีแล้วแหละเอาจากมาแกะอันนั้นให้มันแล้วก่อนแม่
อ๋อนี่มันอันเก่าบ่แม่นเหรอ
จบมาเลย
เล็บ
น้ำหอมอ่ะ
อุ้ยเออที่บอก
แกะก่อนเทือละอันโอ้ยเขาไม่ได้ว่าเขาแกะ
โอเวอร์ละโอเวอร์หนึ่งละอันนี้น่าจะแมน
เทือละอันเทือละอัน
น่าจะแมนอันครีมอ่ะค่อย
ส่วนซู
ค่อยสิแก้ให้เจ้าเจ้าเป็นคนอ่าน
กินแก
เดี๋ยว
เด้อมามา
เดี๋ยวตัวนี้นะ
ตื่นเต้นหลาย
เดี๋ยวก่อนก่อน
เดี๋ยวสิบ่ได้เฮือนกับ
ค่อยๆแกะเทือละอัน
มันคุ้มเด้
รถเลย
เจ้าอย่าฟ้า
จะคุ้มบ่คุ้มเรียงให้เนี่ย
เอานี้ออก
เอออันนี้เทออกว่ะ
อันนี้เทออกเลย
ป้าหมื่นบาทพี่น้อง
อันนี้อ่ะไม่อย่างยา
ต้องเป็นวิตามินที่บอก
อ่า
วิตามินของเกาหลี
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้เป็นคนเป็นคนแก้ให้
เนื้อข้างหน้าในกล้องตรงน้ำค่ะสวย
เรียงค่ะ
แล้วจังเรียงแล้วจังหาย
ครับ ขอขออยากอยากขอโทษทุกคนนะเพราะว่าตื่นเต้นแหงกองหมื่นบาทเพราะว่า
อันนี้มาแต่ใส่ มือใหม่หัดแกะ
มือใหม่หัดแกะหากะสิเฮ็ดอ่ะนี่น้ำหอมบ่
เออ
โจมาโลน
โจมาโลนว่ะ
นี่ให้เพิ่นเบิ่งเลยแกะแกะแกะนิดนึงมันสิตกแกะแกะแกะนิดนึง
แกะเสียแกะออกว่ะ
อ่าหรือว่าบ่ฟ้าวแกะบ่น่าจะเป็นน้ำหอมแหละ
แกะดอก
เพื่อแบบเพื่อเอาไปไปขายต่อ
แกรถ แกรถ
ร้อย มล นะ
<laughs> คือว่าเราเสื่องเงินกระแจรถใส่น้ำหอมนะลูกน้ำหอมเลยบ่
แกะแล้วเนาะ
แกรถแกรถ
อันนี้
ไปเลย เออ
อันมีอย่างบ่ของเจ้าเบิดเลยบอกมีแต่ของผู้หญิงเว้ย บ่ฮู้เรื่อง
แกรถ เลิศอยู่นะ
<laughs> อันนี้ก็คุ้มเลย
คุ้มแล้ว
ร้อย เอ็ม แอลก็ห้าหกพันบาทละ
ได้หลายแค่
คุ้มแล้วก็ป๊อป
เอานี่ไม่หยัง
เดี๋ยวเพิ่นเอาไปแก้ให้
ใช่จะคือบ่ได้เลย
อุ้ยอันนี้
น้ำหอมเดียว
น้ำหอมว่ะสามสิบมิลลิลิตร แซงว่ะ
ของยิปแซงคือกระเป๋าเขาแหละยี่ห้อเดียวกับกระเป๋า
แมนบอก
ป้าโคตรหลายอ่ะ
มาเต็มแบรนด์
อันนี้ก็น่าจะเป็น
อย่างเดียวอ่ะ
ยายาเบาะหรืออย่างลูกเมื่อกี้นี้เนาะยา
ยังกล่องนี่เนาะ วิตามินแล้ว
สลายสลาย
น่าจะเป็นสินค้าเกาหลีหลายกว่า
สลายจะมัน สินค้า
ป้าได้โคตรหลาย
คุ้มเลย
แต่ว่าบูฮูจักหนึ่งดี
ขาย
อ่ะ
เซิร์ชบนเน็ต
อุ้ยโทษโทษโทษ
เออ
ไม่อย่างนี้
บูฮูจัก
ใครพูดเนาะบอกเลย
งูใจอีกอะ
คือคาแรงสิวะ
น้ำหอมแต่น้ำหอมเลยแหละ
อะแต่ก็ซื้อน้ำหอมไว้กับบ่ได้ที่บอก
ได้
น่าจะตัวนี้ของผู้ชายมีแบรนด์แน่นอน
เขาน่าจะบูฮู้แบรนด์บูฮู้เบิร์นอย่างเลย
อันนี้น่ะน้ำหอมบัว
เขาบ่ฮู้จักแต่งหน้า
พูดอ่านได้แต่บอลบอล ไม่อย่างนี้เคยบอก
สวีท ฮาร์ดบอนบอน
อีกไปสิไปเซิร์ชเบิ่งน้ำ
อันนี้ก็น้ำหอม
สิไปเซิร์ชเบิ่งน้ำหลัง
มีน้ำหอมอีกแล้ว
น้ำหอมอีกแล้ว
ได้หลายแฮะ
แชมพู
เห็ดยับออกจากกองก่อนได้ปะ
อันนี้ไหนก็จะแชมพูหรือสบู่น้ำหอมวะ
น้ำหอม
น้ำหอม
น้ำหอมกองนั้น
อุ้ยมีมี
พิมรี่พาย
มีกล่องของขวัญ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแมนวะตื่นเต้น
แมน
ตกใจแล้วได้เยอะแล้ว
นะดิ
ของขวัญวันคริสต์มาสมันมัน
ใจเย็นไหมหนู เอ้าแค่ได้หัน
บูแมน
เอากล่องของขวัญได้นี่
แค่ได้หัน
กองเครื่องสำอางนี่แหละ
โอวะโอ้ตกใจเบิด
เฮ้ย
คิดว่าแบบเซอร์ไพรส์แบรนด์เบิร์นว่าประมาณนี้เลยเป็นกล่องนะนี่
แม่เป็นเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเนาะ
คาดหวัง
ม็อกชิโน่ น้ำหอมอีกแล้ว
เอาไม่คาดหวังน้ำหอมได้น้ำหอมดีเนาะ
ว่า คาดหวังน้ำหอมอะไรน้ำหอม
แบบน้ำหอมผู้ชาย
เฮ้ยเป็นน้ำหอมน้อยอ่ะ
อันนี้หอมต้องหอมด้วยแหละ
น้ำหอมผู้ชายจะบ่มีเลย
หอมมันบอก
อันนี้เป็นอย่างนี่น่าจะเป็นน้ำหอมอีกละนี่
อะไร
น่าจะเป็นน้ำหอมเหมือนกัน
น้ำหอม
เฮ้ย
เด็ด
ออกเลย
นี่ อ่ะ
เออคือหอมแท้ ทรีทรีนี่เป็นเทสเตอร์
มีเบิร์ดละกองสุดท้ายแล้ว
อันนั้นเทสเตอร์
เทสเตอร์มาแก้กันได้เนาะ
แก้อะไรแก้นี่นี่นะอยากหู้นี่นะ
เฮ้ย เออ เอาลองเลยเด้อ คลิปนี้แบบคลิปด่วนคลิปด่วน
ได้ได้ได้ยัง
โอ้ยหยิบไข่ดูเอาอย่างอันนี้อันหนึ่ง
มีโทรศัพท์ว่ะอยู่ในห้างว่ะโทรศัพท์นะ
เออขึ้นว่าสิได้โทรศัพท์เดียวมีบ่ได้วะ
คาดหวังอะไรวะตอนนี้
บ่ได้เฉย
ปั๊บปั๊บ
หยิบไข่ดู
ไม่อย่างอุ้ยคำ
คำอ่ะ
คำ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยแกะแกะแกะ
อุ้ยเอ้ยเบิ้งให้เขาเบิ้งก่อนไหมเอา
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
คือคือยากยากตลอด
ยัด
คำอีหลี
ยัดกันแล้วนึง
ว้า
อ้ ของแท้อยู่อ่ะ
โอเค
ของแท้แหละเนาะ
เอาไฟมาจูดลงไว้เอาไฟมาจูด
มือจนสั่นเลยป๊อก
คำไทย
มือสั่นเลย
คือ
ของแท้
ยัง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 กล่องนี้
เท่าไหร่อ่ะ
วินักอยู่ใด
นักบ่มีอย่างแล้ว
นัก
ทุกคนเลยค่ะ
น่าจะมันหนึ่งสลึงเลยวะ ประมาณนี้แหละ
บ่ฮอดบอกจะเบิ่งดู
ฮอต
เบาแท้
มาแน่มาแน่
มันแมนที่บอก
เก่ง
มือ
มันแมนที่บอก
จับมือจับมือ
เพราะว่าเนี่ย
ของ หรือว่าเบิดแล้วอันนี้บ่มีน่าจะบ่มีอย่าง
ห้าง ทองแม่สุขใจ
น่าจะบ่มีอย่าง
มันเบาแท้
เบิดละอ้าวโทรศัพท์บ่ได้เลยบอก
มันคือเบาแท้ มันแมนอยู่อ่ะ
แกนี่นี่
โทรศัพท์
เออมันคือเบาแท้
จักตื่นเต้นแหงเลย
ปกติมันต้องห่วงมือแล้วสิ
เอาไปนั่นเบิ่ง
ต้องฝรั่ง ผมใส่ข้าวครับ
น่าจะเป็นคำไทย
เออ ทองคำเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
มันเป็นคำไทยแล้วมันสีมันเป็นอย่างนี้
คำไทย
โย ยับรถแงเขา
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วแม่นอย่างเด่น
คำไหน
ก็คำก็คำเท
กะคำเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันบ่ถือคือกับลาวถ้าเป็นคำไทยคำลาวมันคำเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านั่นคือคำบริสุทธิ์อันนี้มีอย่าง
เออนี่มันแข็งๆเนาะ กูได้คำละได้คำละหนึ่งไปตีราคาอยู่ร้านคำที่อยู่ในนี้
เบิ่งขอเบิ่งดู
พอละ ปิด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 
น่าจะ น่าจะเงินประมาณห้าห้าหมื่นหรือสองหมื่นหนึ่งแหละ
โอ้ยหลาย
คือเบาแท้
กายกาย